อ่าอันนี้ก็อาจารย์ซื้อมาได้บ่ได้ บ่ได้ไปขอเขามาได้ ไปซื้อเขามาเนี่ย
ขอบคุณครับ สวยมากเลยครับ
นาเตนาตายาชีนี่คือสิทธิพี่
อ๋อสิทธิพี่สิทธิน้อง
อ๋อ
สิทธิพี่สิทธิน้องถ้าตาชานี่คือผอผอเกษียณ
อืมแต่แต่ถ้าถ้าเป็นลุงไงก็เป็นซิดเรื่องคู่
โอ้
ไม่ใช่หรอกซิดเรื่องคู่ไม่ใช่แล้ว โอ้อยู่นี่เอง
ยังแล้ว
ป้าผลมากกับสี่โบสี่เบแล้ว
อ่า คนเสือคนนี้ มีคนมาสักการะบ่อยคุกเข่าบ่อยก็เลยมีค่ะ
กระจองเห็นได้เนาะ คนอื่นมาไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่มา
นี่ไง
อ๋อใช่ใช่
วัดนี้มี ศรัทธาเยอะนะนี่เพราะว่ามันขาดนี่มีคนคุกเข่าเวลาเรากลับใช่คุกเข่า
คนนั่งตรงนั้นเยอะ
ไม่ได้ว่าหน้าตายไม่มาแล้วว่าเอาโทรศัพท์
แล้ว
อ๋อ
อยู่กับคุณพี่
ไปขึ้นคือสิอายุยืนแท้ขึ้น แต่พ้นไปทางใดนอกล่ะ ก็เลยเข้าไปห้องน้ำ
อ๋อ
เออไปทางใด <laughs> คือเงียบแต่นอกไปทางใดนอกคือสิอายุยืนแท้ ได้แต่
อ่ะ บ้าน
สิพากันไปทางไหน
เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
บอก
พันกิโลแล้ว
คือว่าออกรถตู้ใหม่
นั่นแหละครับจอดอยู่
ติ
ครับ
คือฮอดไวแท้
โอ้เรียนมุกดาหารสามสี่มือฮอดนะครับ
ไปเปลี่ยนอยู่ไปเปลี่ยนอยู่ไส
ที่ศูนย์ครับ
ติ
ครับ
ศูนย์อยู่ไสอยู่อั่น
สกลครับ
อ๋ออยู่ศูนย์สกลศูนย์โตโยต้าสกล เป็นจังไดคือเงียบคักแท้ เรื่องเล่าไปได้ได
มันก็ บ่
เจ้าของบริษัทที่คุยเฮงกับแท็กมาเมื่อวานนะ
ครับ
อาจารย์กฐินนะบอกบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าเด้อทุกปีกู
ครับ
เออกันแล้วแต่สุโตดอก เอาให้พร ยะถาวาริวหาปูลาปาริปูเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง กิปะเมวะสะมิสตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปะจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ผมติดโควิดมาเสียเอาได้แบบสองสามกลุ่มอาจารย์เลยบอกว่า
ถ้าถ้ากินข้าวไม่แซ่บหรือว่าเลือดลมไม่ดี เอาไปเอ็ดแบบกินขมไม่ได้นะอาจารย์คือ
เออ
ถ้าเอาไปซอยๆแล้ว ผึ่งไว้ในร่มแล้วเอาเอามาบดทำเป็นยาลูกกลอนได้
เออทำจะอันนี้ว่าเรื่องที่อาจารย์แนะนำเมื่อนั้นท่านบอกว่า สุโตมีใบ ใบดีมีบ่หรือป่าช้างเอาหรือนานเช้าเวยบ่เขาบอกว่ามีถ้ามี กินทีละใบตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงตามด้วยน้ำผึ้งกินเจ็ดวัน เขาติดโควิดมาเข้าโรงพยาบาลบ่ได้มันเต็มลูกหลานของอาจารย์ตอนนั้น ทั้งกลุ่มปราจีนบุรีทั้งชลบุรีทั้ง ทางนครปฐม
อาจารย์เรียกต้นยังครับ
สามสี่กลุ่มประเทศนี้ก็ อ่าฮะ
อาจารย์เรียกต้นยังครับอันนี้
อ่าบ้านเราบางกลุ่มเขาเรียกต้นดีหมีบางกลุ่มเขาเรียกต้นป่าซ่าเหงาบางกลุ่มเรียกนานเชาเว่ยแต่ว่าต้นเดียวนี่แหละต้นเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ
อาจารย์เลยแนะนำให้เขาเจ้ากินเพราะว่าเขมรเขากินมาก่อนตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าติด เบิดครอบเบิดครัวเบิดกลุ่มเบิดอีหยังเขาเจ้ากินในนี่ดี
ครับ
เขามันลงปอดแล้วก็ดีนะก็หายเขาบอกว่าถ้าบ่หายให้ยันหน้ารถเขาบอก
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยแนะนำให้ลูกหลาน กินเพราะว่าซี่ส่งยาส้มไปกว่าซี่เข้าไปกรุงเทพกว่าซี่ส่งไป ยาส้มหลวงปู่ฟั่นมันก็รักษาได้ดีและทีนี้ก็ เขาก็เลยทำตามอาจารย์บอกแล้วเลยกิน สามสี่อาทิตย์น้ำหลังอาจารย์โทรไปบอกไปโทรไปถามโทรไปถามเขาบอกว่า อาจารย์โทรไปถามว่าเป็นอะไรสู อ่าพากันหายเบิดแล้วบ่หรือตายเบิดแล้ว <laughs> เขาบอกว่าหายเบิดแล้วอาจารย์กินแค่ห้าวันเท่านั้นหายขาดหมดเลย สบาย ต้นป่าชาเหงาหรือหนานเสาเวยหรือดีหมี นี่ดีสุดสุดสุดยอด เขมรมาแนะนำมานะอันนี้ผู้ใดมีมีมีเบิดเกือบทุกบ้านนั่นแหละมีเบิดเกือบทุกบ้านนะ
ครับ
อาจารย์ว่า พอมาถึงจุดนี้อาจารย์ว่าโรคโควิดนี่บ่เป็นตาย่านเฮาโรค
ข้างสีเผาเนี่ย ค่อยกับข้างองค์ปู่
อ่า
ขมมาก
อ่า
ข้างองค์ปู่ค่อยก็ไปปัก
อันบ่ขมเท่า ฟ้าทลายโจร
อ๋อไอ้ขมจำ
อ่ายังบ่ขมเท่าฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรจะขมกว่า
เอาแล้วจนผมกว่า
ข้าน้อย ข้าน้อยอันนั้น
อ่า
อันคิดว่ากินขมไม่ได้นะขมป้อ
อ่า ของอาจารย์ก็มาปลูกไว้แล้วสามสี่ปีนี่ตัดแล้วมาชำโลดนี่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 
ไม่ได้รู้แต่โลกค่ะ
เขาใช้ใบที่พอเหมาะพอควร
นี่ เออ กินทีละใบจะไปกินลายเด้ กินลายแล้ว กินเป็นพักกินเป็นอาหารก็บ่ได้กินก้อนก็บ่ได้ได้มันมัน
บอกบอก
เออเรื่องเรากินเป็นยานะมันมันไปทำลายไตเขาว่า
แต่ว่าอัน
ต้นนี้แต่ก่อนฮะเอาเขามากินรักษาโรคเบาหวาน อ่ารักษาโรคมะเร็งที่อาจารย์เอามาจากจังหวัดตราดพวกนี้ปลูกไว้สามปีได้สองต้นนี่นี่
ครับ
นี่นี่
ตัด
มาถามไปถามมาบ้านโคสูงนี่ก็มีหลายพันทีมก็ถือคือโคมอยู่
มันตัด
แถวนี้ก็อยากเออผู้ใดอยากได้ก็มา
ตัดไปท่อนตัดไปท่อนไปท่อนแล้วเอาไปปลูกเหมือนมัน
อ่า
นักกิ่งซ้ำ
สำปะหลัง
เออ
เสียบเลยครับ ตัดแล้วเสียบเลยครับตอก
แมน
พอมาถึงจุดนี้อาจารย์ว่าโรค โควิดนะบ่เป็นตาย่านเฮาโรคมาลาเรียมาลาเรียอาจารย์เคยเป็นมาแล้วเกือบสองปีติด อ่าเกือบตายเลยอันนี้ อ่าโรคโควิดนี่ติดง่ายรักษาง่าย
ครับ
อ่า มาลาเรียนี่ติดง่ายรักษายาก อ่าทรมานที่สุดเลยมาลาเรียน่ะ มันมีหลายเชื้อด้วยเนาะมาลาเรียแต่ก่อนแต่มันหมดไปแต่พอมาถึงจุดนี้อาจารย์ว่าบ่น่ากลัวดอกโรคโควิดนี่ ตัวที่มันรักษาได้นี่มันก็รักษา
มีหลายอย่าง
หายมาแล้วหลายคน
มีหลายอย่าง
อ่า
มีสรรพคุณหลายอย่างครับสมุนไพร
อ่า อ่า ยาสมุนไพรแล้วก็ยังมีดีกว่านี้อีก
ครับ
ต้น อ่าอยู่ที่บนภูเขาของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าต้นโสมเทวดาโสมเทวดานี่สรรพคุณจะมากกว่าตัวนี้อีก ถ้าตัวนี้รักษา อ่ารักษาโควิดได้โสมเทวดายิ่งสุดยอดเลยเพราะว่ามันโสมเทวดา เขาเอิ้นพญาฮากเดียวกับแม่นโสมเทวดากับแม่น ฮากเอียดดอนกับแม่น อ่าโดบลูล่มกับแม่น อ่า ปลาไหลเผือกกับแม่น
อืมครับ
ต้นเดียวนั่นแหละ
ครับครับปลาไหลเผือกอันเดียวกันครับ
อ่า อ่ามัน มันมันมันฮากเดียวเองเออ
ครับ ครับครับ
เหมือนแล้วกลิ่นของมันคือกันกับโสมได้บัดเนี่ยมันคือกันกับโสมมันดีกว่าโสมเกาหลีอาจารย์ก็คุดมาไว้อยู่นั่น
ครับ
สรรพคุณมันดีเด้ สรรพคุณดีกว่านั้นเฉาเว่ยนี่เยอะเลยมันมีสรรพคุณครบรอบด้านฉะนั้นฤาษีอยู่ในป่าสมัยเก่าเขาก็ใช้ยาขนาดนี้แล้วก็ยาอาจารย์แถวนี้ยาสมุนไพรเนี่ยเขาจะพกไป ติดตัวตลอดเลยว่าเขาเรียกว่าพญารากเดียวนี่มันรักษาได้หลายรักษาได้หลายโรคนะอาจารย์ว่าพูดถึงเรื่องสมุนไพรแต่ใกล้ตัวที่สุดเดี๋ยวนี้นานชาวเวยนี่แหละก็ฝาก
ครับ
ไปบ่ต้องกลัวดอกอู้ย่านอย่างกระดอ เออ
ครับ
กำลังเห็ดเป็น ว่าเนี่ยอันนี้ทำเป็นบอนไซ กำลังกำลัง กำลัง ฟักกำลัง อันนี้กำลังช่ำ
ครับ
โอ้ หมดแล้วนี่ไปไว้ที่บ้านเลยนี่ต้นต้นมะยมเงินด้วยนี่ อาจารย์ทำเป็นบอนไซมาแล้วเนี่ย อ่าอันนี้ก็อาจารย์ซื้อมาได้บ่ได้ บ่ได้ไปขอเขามาได้ ซื้อเขามาเนี่ย เอา อ่า คนละต้น
แล้วต้นของผมเป็นไดโนเสาร์
อ่า
เอ้ามันอยู่ในมือผม
อืม ขอบคุณครับ สวยมากเลยครับ
ต้น
มันจะหลุดไหม
มามือละเทื่อเด้อ
นั่นที่
เรา
เอาเอาเอาไป
ของน้าต่ายน่ารักมากเลย
ระวังมัน ระวังมันล่มเด้อ
แล้วก็ขยายใส่กระถางใหญ่
อย่าให้มันล้มนะพี่เหน่งฝากด้วย
น่ะ
มันล่มมันพังแล้วซ่อม
นั่น
ได้ได้ซ่อมด้วยนะถ้ามันล่มมันพังนะ
จะบอกว่าตัวนี้
เดี๋ยว
เอามาเห็นอย่างดอกเอามาฝากไว้นี่ก่อนก็ได้
พี่หนึ่งขอถ่ายรูป
ไม่เผื่อเผื่อขาไปของพี่เหน่งเท่าเท่านี้ขาของของน้าต่ายเท่านี้ขามาของของน้าต่ายจะกลายเป็นเท่านี้
มะยมเงิน
แบบนี้
วางไว้นี่ได้ไหมครับ
มะยมเงิน
ได้อยู่
รวมเงินนะคะ
ใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวมีอันนี้เป็นเป็นไดโนเสาร์สวย
กลัวมันกลัวมันหัก
ของของลุงพลของลุงพลจะเป็นรูป
ฮะ ของลุงไดโนเสาร์เลยเหรอ
รูปร่างเหมือนไดโนเสาร์เลยนะคะ
ไม่อันนี้ของเรา
หายากนะมันยก
อ๋อนี่ไง อันนี้แหละของลุง
อ๋อ
อันนั้นของลุงอันนี้ของเรา
อ้าวอันนี้ของเราเหรอ
อันนี้ของเราอันนี้ของผม
ไหนไหนขอถ่ายรูปหน่อย
ไดโนเสาร์
เฮ้ย
ไดโนเสาร์ โอ้โห
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ของ
มา
เป็นไดโนเสาร์
ลุงเหรอ
ไม่ใช่ของลุงตัวนั้น
ไม่พี่เหน่งได้ได้ตัวไดโนเสาร์นี้เหมาะ
อ่า
อัน
กับพี่เหน่งมากเลย
เออ ลุงพลได้น้ำเต้าเงิน
เป็นเต่าล้านปีใช่ไหมนะต่าย
อ๋อน้ำเต้า
อ๋อน้ำ
ไม่
เงินน้ำเต้าเงิน
เต้าเงิน ของลุงเป็นน้ำเต้า
ไม่ใช่
เป็นลูกเป็น
เงิน
พี่เหน่งเป็นไดโนเสาร์นี่เป็นไดโนเสาร์น่าจะเป็นชนิดกินพืชนะเนี่ย
น้ำเต้าเด้น้ำเต้าน้ำซุป
<laughs>
อ่าใจดีไง
ของลุงน้ำเต้าเงิน
ใช่เป็นใจดีไง
ก็ให้ได้ก็ยากนะคะพระอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวผมกลับมาเอา
ฮะ
ก็ให้ได้ก็ยากค่ะนะคะ
เห็นยัง
ยากอยู่บ่ค่ะนี่นะคะ
บ่บ่ได้บ่ได้ยาก
บ่ค่ะ
พดน้ำมันมือละเทื่อเท่านั้น
อ๋อ
เอา
แต่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง
เอา
ไม่ต้อง
หรือเปล่า
ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวมันโต
บ่จะไปเปลี่ยนว่าน้ำนี่เป็นไม้ประดับไม้ไม้ไม้บอนไซไม้ประดับเขาเอาลงแล้วครับเราต้องการให้มันอยู่แบบนี้บ่ได้ให้มันใหญ่
เหมือนเรา ครับ
บ่ได้แม่นสิเลี้ยงให้บักใหญ่พูดบ่ได้แม่น
อ๋อค่ะ
อันนี้เรียกเป็นไม้ไม้ประดับ
มันละมันละบ่ป้องขึ้นเรื่อยๆบ่ค่ะพระอาจารย์
นี่เมดูสวยมาก
พวกเขาก็ตัดเอา
ตัดตัด
อ๋อค่ะ
แต่งเอากันไกรแต่งเต็บเต็บเต็บ
ตกแต่ง
นี่นี่
เอาให้เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
นี่จ้ะเข้าใจค่ะ
จะเป็นแบบนี้ไงเนาะ
เออ
นี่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 
มันบ่ได้ยากแล้วที่ไปยากนะมันที่จะตั้งไว้แล้วก็
นี่ต้นหยก เขียวเข้าใจค่ะ
เออไป
อาจารย์ค่ะ
ไป
เดี๋ยวมาตอนเย็น
โอ้ ได้ไดโนเสาร์
ตอนเย็นมาเอา
ครับ